ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
กะลาตาเดียวแกะรูปพระราหูของครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้จังหวัดลำปาง โดยได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเครื่องรางของขลังของอาณาจักรล้านนาไทย ครูบานันตาเป็นพระคณาจารย์ร่วมสมัยกับครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา ที่มีผู้ให้ความเคารพเลื่อมใสทั่วแผ่นดินล้านนา ครูบานันตาได้เริ่มสร้างพระราหูกะลาตาเดียวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ได้มีการจดบันทึกเอาไว้ เพียงแต่รู้จากปากคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่สืบต่อกันมาว่า ท่านครูบานันตาได้สร้างพระราหูกะลาตาเดียวมานานแล้ว คือ ตั้งแต่แรกเริ่มสมัยที่ครูบาศรีวิชัยต้องอธิกรณ์ ครูบานันตาซึ่งเป็นสหธรรมิกก็ได้สร้างกะลาตาเดียว แกะรูปพระราหูขึ้นเพื่อใช้อธิษฐานขอให้ครูบาศรีวิชัยพ้นจากความผิดอธิกรณ์ซึ่งในที่สุดแล้วท่านครูบาศรีวิชัยก็ได้พ้นมลทินทุกประเด็น พระราหูกะลาตาเดียวของครูบานันตาจะสร้างไว้เป็นคู่คู่คือมีสุริยันก็ต้องมีจันทราด้วยเสมอ ท่านจะใช้พระยันสุริยประภาและพระยันจันทรประภาเป็นหลัก สำหรับอุปเทในการใช้นั้นผู้บูชาควรได้รู้ถึงความสำคัญแห่งพระยันทั้งสองนี้ก่อน ดังนี้ สิทธิการิยะ ยันสุริยประภาและยันจันทรประภาทั้งสองยันนี้ เป็นพระยายันที่ประเสริฐยิ่ง มีตำนานกล่าวมาว่ามีพระฤาษีสองตนสถิตอยู่ณเขายุคนธร ได้พิจารณาเล็งเห็นมนุษย์ทั้งหลายว่า ในการภายหน้าจะมีทุกข์ภัยเวทนา จึงใคร่จะช่วยให้มนุษย์พ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ฤาษีตนหนึ่งจึงสร้างยันขึ้นยันหนึ่งชื่อสุริยประภา ฤาษีอีกตนหนึ่งจึงสร้างยันจันทรประภาขึ้น จึงเป็นที่มาของคำว่าสุริยันจันทา ผู้ที่จะทำยันทั้งสองนี้ ให้หากะลาตาเดียวเอามาแกะเป็นรูปพระราหูอมจันทร์อันหนึ่งพระราหูอมพระอาทิตย์อันหนึ่งแล้วให้ลงยันสุริยประภาที่พระอาทิตย์ลงยันจันทรประภาที่พระจันทร์ พระยันทั้งสองนี้เป็นพระยันที่รวบรวมอำนาจบารมีทุกๆอย่างมาสู่ผู้บูชาและผู้สวมใส่นับเป็นของมีค่าหาใดเสมอเหมือนมิได้ ครั้งหนึ่งหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐมยังได้ไปแลกเปลี่ยนวิชาพระราหูกับท่านครูบานันตาและได้ขอเรียนวิชาเพิ่มเติมในการสร้างกะลาตาเดียวรวมทั้งวิชาวัวธนูพอกคังพุทธาจากครูบานันตามาแล้ว จนทำให้พระราหูกะลาตาเดียวและวัวธนูของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ โบราณอาจารย์เชื่อกันว่ากะลาตาเดียวมีคุณวิเศษในตัวโดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสกก็ได้ เพราะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์นำโชคป้องภัยป้องกันเสนียดจัญไรและคุณไสยต่างๆนานาได้วิเศษนัก คนสมัยโบราณมีความเชื่อว่า กะลามะพร้าวที่มีตาเดียวหรือที่เรียกกันว่ากะลาตาเดียวเป็นวัตถุที่มีอำนาจอาถรรพ์และคุณวิเศษอยู่ในตัวของมันเองแล้วเพราะตามธรรมชาติกะลาทั่วไป จะต้องมีสองตาเสมอ กะลาตาเดียวจึงเป็นที่วิเศษที่หายากยิ่งและตามความเชื่อนี้ก็ยังมีการสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ การนำกะลาตาเดียวมาใช้เป็นเครื่องรางของขลังนั้นคนสมัยโบราณได้นำกะลามะพร้าวที่มีตาเดียว มาแกะแล้วเจาะรูห้อยคอ สำหรับเป็นเครื่องรางป้องกันภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการป้องกันเสนียดจัญไรป้องกันคุณไสยมนต์ดำรวมทั้งพูดผีปีศาจขับไล่พูดผีวิญญาณร้ายที่เข้าสิง พร้อมใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเช่นปลูกบ้านค่อมต่อทับของมีคม หรือบ้านที่ตั้งอยู่ทางสามแพร่งและอื่นๆที่เชื่อกันว่าจะส่งผลร้ายให้แก่ผู้อยู่อาศัยให้กลับมาเป็นดี ทั้งนี้ความเชื่อในเรื่องของอำนาจอาถรรพ์ของกะลาตาเดียว มิใช่แค่ป้องกันภัยต่างๆดังกล่าวเท่านั้น แต่ยังมีความเชื่ออีกว่า ถ้าผู้ใดมีกะลาตาเดียวติดตัวตลอดเวลาจะทำให้ผู้นั้นประสบกับความโชคลาภอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกะลาตาเดียวเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีอำนาจพิเศษทำให้คนในสมัยโบราณบางคน มักนิยมนำไปให้พระเกจิ ผู้มีความรู้ความชำนาญทางวิชาอาคมต่างๆ ลงอักขระเลขยันต์พร้อมกับปลุกเสกให้ด้วย เพื่อเพิ่มความขลังยิ่งๆขึ้นไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่